กิจกรรมดีๆจากทางสพฐ.ค่ะยังคงขานรับนโยบายลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้นะคะวันนี้เสนอตอนปราชญ์น้อยค่ะ
โรงเรียนบ้านโพหวาย อำเภอเมือง จังหวัดสุราษฎร์ธานี เป็นหนึ่งในโรงเรียนที่มีการบริหารจัดการเวลาเรียนตามนโยบาย ลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน หรือสพฐ.โดยจัดกิจกรรมที่มุ่งเน้นให้ผู้เรียนรักการอ่าน และสร้างปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่น โดยการให้ผู้เรียนอ่านเรื่องราวที่ตนเองสนใจ ก่อนนำมาบอกเล่าหลังกิจกรรมหน้าเสาธง เพื่อเป็นการกระตุ้นให้นักเรียนคนอื่นๆ เกิดความสนใจ และหันมาอ่านหนังสือเช่นกัน ในชื่อกิจกรรม ปราชญ์น้อยนักอ่าน
เริ่มต้นมาจากการที่ปัญหาหลักเลยของเด็กไทยตอนนี้นั่นก็คือไม่รักการอ่านไม่รักหนังสือไม่เห็นคุณค่าของหนังสือทางโรงเรียนจึงคิดกิจกรรมนี้ขึ้นมาให้นักเรียนได้เห็นคุณค่าเห็นความสำคัญของหนังสือเห็นความสำคัญของการอ่าน
ปราชญ์น้อยนักอ่านค่ะ มีเมนูเล่มเด็ดศาสนาสุภาษิตพิชิตธรรมแม่เฒ่าเล่าให้ฟังพ่อเฒ่าสั่งไว้นิทานคุณธรรมค่ะ
เข้าใจเนื้อหาแล้วก็แบ่งตัวละครกันก่อน พอฝึกซ้อมจนแน่ใจแล้วก็เอามานำเสนอหน้าเสาธงให้เพื่อนๆน้องๆได้ฟัง
วันนี้ มีของดีให้ทุกคนได้ชมกัน
ทุกคนสนใจการอ่านเพิ่มมากขึ้นได้ฝึกทักษะทั้งฟังพูดอ่านเขียนค่ะและก็ที่สำคัญกระบวนการคิดและก็ทำงานเป็นทีมค่ะเพราะว่านี่คือทักษะสำคัญของชีวิตมนุษย์เลยทีเดียวค่ะ
ได้ฝึกการเป็นผู้นำด้วยกล้าแสดงออกได้มีความรู้ไปเผยแพร่ให้เพื่อนๆนะคะ